วันนี้ร้อนแรงมากกับราคาหุ้น M Ragnarok เซิร์ฟคลาส4ในวันนี้ หลังจากมีการอัพ patch Battle Pass ซีซั่นใหม่
Physical Pass Invitation.
โดยสิ่งที่น่าสนใจใน pass ของครั้งนี้ก็คือ รางวัลประจำ pass พรีเมียมคอร์ส ที่ เข้ามาและตบคอร์สดำทิ้งทันที โดยความสามารถที่โคตรจะหัดมหัศจรรย์ สามารถไปอ่านได้ที่ลิงก์นะ บอกเลยว่าคุ้มเพราะว่ามันมีเจาะเกราะ 100% แบบธรรมดา และเจาะใหม่ของคลาส 4 วิธีการทำก็สามารถแลกได้จากจิ๊กซอว์ 200 อันต่อชิ้นนะ และในการตีบวกมันก็ต้องใช้จิ๊กซอว์เหมือนกัน ส่วนรายละเอียดสามารถเข้ามาอ่านได้ที่หน้าเว็บเนาะ และปรากฏการณ์ครั้งยิ่งใหญ่ M Ragnarok พุ่งจากตอนแรกอยู่ที่ 5 เกือบจะตก 4 ตอนนี้พุ่ง ล่าสุดคือที่ผมเห็นคือ บางร้านขายหมดแล้ว แล้วก็บางร้านอยู่ที่ 12M ราคาหุ้นอาจจะขึ้น 15 เร็วๆนี้ นอกจากนี้ pass ครั้งนี้พิเศษที่เขาทำมาเพื่อละลาย M ในเซิร์ฟเวอร์โดยแท้จริง เพราะการอัพ Battle Pass เป็นพรีเมียมใช้เงิน M ครับ ทั้งหมดปกติเราจะอัพเป็นมะละกอใช่ไหม ไม่ครั้งนี้เรามาเป็น M ครับ เพราะฉะนั้นแค่อัพเป็นพรีเมียมแค่ปกติเลยนะ อยู่ที่ 58M ครับ เอาจริงๆนะมันก็หนักหนาอยู่สำหรับคนที่ไม่ได้มีกำลังที่จะใช้กันขนาดนั้นนะ แต่ ทางเซิร์ฟเวอร์น่าจะสำรวจมาแล้วว่าเงิน M ในหลายๆคน ที่ไม่ใช่ส่วนน้อยที่เราไม่มีตังค์กัน เขามีเยอะ เขาเลยคิดอย่างนั้น และเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจอย่างรุนแรงในกลุ่มขายมากๆ เพราะฉะนั้น เราตั๊กแตนทั้งหลายฟาร์มเงินกันเยอะๆนะครับ มีคนรอซื้ออยู่เยอะเลย ผมก็คือหนึ่งในนั้น